ต้อนรับเข้าสู่รถตู้ VAP สายลมขับค่ะรถตู้ VAP ของเรามีให้บริการมากกว่า20คันค่ะ วิธีการใช้เบาะนั่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะตรงนี้จุดนั่ตรงนี้มีอีลมป่นนะคะตรงนี้อจุดบนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชารแบตเตอรี่มือพิมแถวนะคะรดังลกค้านผ่านการค้าเช้าลูกค้าหลังจากให้บริการค่ะ